ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดสลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วังหลวง กองพระภูษา เพราะว่าสวีปิงเย่ขอลาหยุดจึงทำให้เหยียนอวีนั่วไม่มีเวลาว่างแทบทั้งเช้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่กว่าจะถึงเวลาเที่ยงที่พักผ่อนเพียงได้ครู่เดียวเฉินจีที่ไม่รู้ว่านั้นโผล่มาจากที่ไหนจู่ๆก็ลากเหยียนอวีนั่วออกไปข้างนอก เฉินกงกงเฉินกงกงเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฉินจีทำให้เหยียนอวินั่วรู้สึกงุนงงตลอดทางที่วิ่งตามเขาไปก็เอ่ยถามด้วยความสงสัยไปด้วย ข้าจะไปรู้ได้อย่างไรกัน เฉินจีกลอกตาไปเท้าก็หาได้หยุดเดินไม่เร่งรีบพาเหยียนอวีนั่วออกจากกองพระภูษาไปในขณะเดียวกันไปเพื่อยังยืนอยู่กับที่ด้วยสีหน้าที่กังวล ไปซือซื่อ เมื่อเหยียนอวีนั่วได้เห็นสีหน้าของไปซือซื่อทำให้สีหน้าของนางเปลี่ยนเป็นรู้สึกเครียดขึ้นตามไปด้วยผู้คุมไปนี่ท่านมาได้อย่างไรกันหรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับซูหว่านอย่างนั้นหรือ เฮ้อ เมื่อได้ยินที่เหยียนอวีนั่วถามไปเพ่ยก็ถึงกับถอนหายใจพร้อมหยิบจดหมายออกมาจากอกนี่คือจดหมายที่แม่นางซูหว่านเหลือไว้ให้กับเจ้า เจ้าดูเอาเองเถอะ จดหมายของซูหว่าน เหยียนอวีนั่วรับจดหมายนั้นมาพร้อมกับรีบเปิดอ่านในทันทีเนื้อหาข้อความที่เขียนภายในจดหมายนั้นบอกเพียงข้อความง่ายๆนั่นก็คือขอให้เหยียนอวีนั่วจงใช้ชีวิตต่อไปให้สวีปิงเย่และเซินเฉิงเป่ยอยู่สุขสบายดีเช่นเดียวกันเนื้อหาที่เขียนภายในจดหมายดูแล้วอย่างกับจดหมายลาตายฉบับหนึ่งทีเดียว ผู้คุมไปท่านรีบพาข้าไปหาซูหว่านทีข้ากลัวว่าจะเกิดเรื่องกับซูหว่าน ยังไม่ทันที่จะได้อ่านจดหมายเสร็จเหยียนอวีนั่วก็ก็หน้าถอดสีจับมือไปเพื่อแล้ววิ่งออกไปด้านนอนอก โทษอย่าได้รีบร้อนขนาดนั้น ตอนนี้ซูหว่านนางไม่ได้เป็นอันใดแล้ว ไปเพ่ยคว้าข้อมือของเหยียนวี่นั่วเอาไว้เมื่อครู่นี้ซูหว่านคิดฆ่าตัวตายอยู่ที่ศาลจงเหริน แต่ตอนนี้นางได้รับการช่วยเหลือแล้ว จดหมายฉบับบันนี้ข้าเจอมันวางอยู่บนโต๊ะข้าจึงรีบนำมาส่งให้ท่าน อะไรนะ เมื่อได้ยินว่าซูหว่านคิดสั้นสีหน้าของเหยียนอวีนั่วและเฉินจีก็เปลี่ยนเป็นตะลึงงัน เป็นเช่นนี้ได้อย่างไรกันเหตุใดแม่เด็กผู้นั้นจึงได้คิดสั้นเช่นนี้ได้ เฉินจีส่ายหน้าพร้อมกับถอนหายใจหนึ่งหรูโลกนี้มันจะรีบเร่งอะไรนักนะ ฝ่าบาทยังไม่ทันที่จะตัดสินโทษนางไม่ใช่หรอกหรือนางจะกลัวสิ่งใดกันเล่า นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของรุ่ยหวัง เมื่อไปเพ่ยกล่าวถึงตรงนี้สีหน้าก็แสดงความอึดอัดขึ้นมาเมื่อตอนสายข้าผ่านไปทางห้องขังของแม่นางซูหว่านข้าบังเอิญได้ยินนางคุยกับใครอีกคน แม่นางผู้นั้นกล่าวว่าตนกับคู่มั่นของแม่นางซูหว่านนั้นรักกันด้วยใจจริงต้องการให้แม่นางซูหว่านช่วยให้เขาทั้งคู่ได้สมหวังโทษเรื่องนี้มันช่างไม่ให้ความเมตตากับแม่นางซูหว่านบ้างเลย แม่นางซูหว่านเองก็น่าเวทนาแล้วยังมีคนที่ใช้โอกาสนี้มาทำให้นางทุกข์ใจเข้าไปอีก หากนางคิดสั้นในวินาทีนั้นย่อมมิได้เป็นเรื่องแปลกอันได้เลย จิจิจิ เมื่อได้ยินสิ่งที่ไปเพ่ยกล่าวเฉินจีก็เหล่ตามองและเอ่ยขึ้นว่าบนโลกใบนี้หญิงชั่วนั้นมีมากมายนัก หรือว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่ไม่น่าใช่ หลังจากที่เหยียนอวีนั่วได้ฟังที่ไปเพ่ยได้กล่าว นางจึงก้มลงอ่านจดหมายลาตายที่ซูหว่านนั้นมอบให้อย่างละเอียดอีกครั้งและสีหน้าของนางเปลี่ยนไปอีกครั้ง แม่นางที่แย่งคู่หมั้นของแม่นางซูหว่านไปนั่นก็คือสวีเย่ปิงงั้นหรือ ผู้คุมไป ท่านรู้หรือไม่ว่าแม่นางที่ไปขอพอแม่นางซูหว่านนั้นมีนามว่าอันใด จู่ๆเหยียนอวีนั่วก็คว้ามือไปเพ่ยและบีบมือนางแล้วถามไป ชื่ออะไรนะ ไปเพ่ยขมวดคิ้วคือที่ศาลของเรามีบันทึกไว้เหมือนจะชื่อปิงเอ๋ยเย่อะไรสักอย่างนี่แหละ สวีปิงเย่ เหยียนอวีพูดชื่อนี้ออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเมื่อได้ยินนางเอ่ยขึ้นไปเพ่ยตาลุกวาวและตบมือดังฉาดใช่ใช่ชื่อว่าสวีปิงเย่ สวีปิงเย่เมื่อครู่ข้ายังเห็นนางเดินลับๆล่อๆไปทางค่ายทหารเวรยามเหอะเหอะนางเด็กนั่นข้ามองออกแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่คนดีอะไร พอเอ่ยถึงสวีปิงเย่เฉินจีก็เผยท่าทีไม่พอใจของตนเองต่อนางออกมา เมื่อเหยียนอวีนัวได้ยินเช่นนั้นก็คว้าแขนเสื้อเฉินจีทันทีเฉินกงกงท่านช่วยข้าทีพาข้าไปยังค่ายทหารเวรยามทีเถอะจะต้องไปถามเซินเฉิงเป่ยและสวีปิงเย่ให้เข้าใจ นี่ แม้ว่าเฉินจีลำบากใจอยู่บ้างแต่พอได้เห็นท่าทางร้อนรนของเหยียนอวีนัวและสังเกตไปเพ่ยที่ขยิบตาให้ตนแล้วเฉินจีก็คิดขึ้นได้ได้ข้าก็อยากเห็นกับตาของตนเองเช่นกันว่าหมาชายหญิงหนึ่งกันนั่นจะไร้ใจไร้คณธรรมขนาดไหนกันไป ข้าพาไปเอง ข้าก็จะไปดูด้วย ยังไม่ทันได้รับอนุญาตไปเพ่ยก็ไปเดินตามอยู่ด้านหลังของทั้งคู่แล้ว นี่เป็นภารกิจที่ซูหว่านมอบหมายให้นางจะต้องเห็นเรื่องราวทุกอย่างจำให้ขึ้นใจจากนั้นจึงจะกลับไปรายงานกับนายหญิงของตนเองได้ ค่ายทหารเวรยามตอนเที่ยงวันมีผู้คนไม่มากนัก ส่วนใหญ่กำลังผลัดเวรกันพักกินข้าวในวันนี้เฉินเฉิงเป่ยและสวีปิงเย่เองก็นัดกันที่ลานฝึกซ้อมแห่งนี้ เฉินจีพาเหยียนอวีนัวและไปเพ่ยเดินวนรอบค่ายอยู่นาน ในที่สุดพวกเขาก็พบเข้ากับเงาของเฉินเฉิงเป่ยตามคำแนะนำของคนอื่นๆในตอนที่เขากำลังพูดคุยกับสวีปิงเย่น้ำเสียงของเฉินเฉิงเป่ยฟังดูไม่สงบอยู่เล็กเสียงก็ดังมากอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังได้ยินเสียงของพวกเขา ข้าไม่เชื่อเสี่ยหวานไม่ทำเช่นนี้กับข้าแน่ๆนางต้องตั้งใจพูดเช่นนั้นเพราะอยากให้ข้ายอมแพ้เท่านั้น เฉินเฉิงเป่ยตื่นข่าวจนเสียงสั่นฉันจะไปเจอนางด้วยตนเอง ถ้านางไม่อยากเจอข้า ข้าก็จะรอนางอยู่หน้าศาลตลอดไป พี่เฉินเหตุใดพี่ยังไม่เข้าใจอีก สวีปิงเย่นำหยกที่เซินเฉิงเป่ยเคยมอบให้ซูหว่านออกมา นางได้นำหยกชิ้นนี้มาคืนพี่แล้วนางคงจะไม่เจอพี่แล้วจริงๆนางอยู่ที่จินฟังใจมานาน ได้เห็นผ้าไหมและหยกของเจ้านายจนเคยชิน นางต้องการเป็นพระชายาต้องการเป็นเจ้านายคนความรู้สึกเป็นเช่นนี้แล้วก็คงไม่อาจตำหนิอะไรได้พี่เฉินพี่ยอมแพ้เถอะต่อให้พี่ได้เจอนางแล้วยังไงต่อเล่า วันนี้ก่อนจะไปหานางข้าก็ไม่เชื่อว่าเรื่องระหว่างนางกับรุ่ยอ๋องจะเป็นเรื่องจริง ข้านึกว่านางคงจะอึดอัดที่ไม่ได้เจอพี่ข้าคิดว่านางจิตใจดีมาตลอด คิดว่านางไม่อยากให้พี่ต้องเหนื่อยใจแต่ที่แท้ไม่ใช่เลย ในตอนนี้ดวงตาของสวีปิงเย่แดงก่ำนางยื่นมือมาจับที่ชายเสื้อของเฉินเฉิงเป่ยพี่เฉินพี่ลืมนางไปเสียเถอะ ในโลกนี้ยังมีผู้หญิงดีๆอีกมากมายไม่จำเป็นจะต้องเสียใจให้คนที่ไม่รักพี่แล้ว ไม่ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้ยินจากปากของซูหว่านด้วยตนเองเฉินเฉิงเป่ยคิดว่าตนคงไม่อาจยอมแพ้ได้เขาไม่เชื่อไม่ยอมเชื่อเรื่องราวทั้งหมดนี้เด็ดขาด สามคนที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนั้นได้ยินคำพูดทั้งหมดของทั้งคู่ไปเพ่ยอดที่จะกระซิบถามไม่ได้นี่คือพี่น้องที่รักของแม่นางซูจริงหรือเนี่ยต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่ง เฮ้อเฮ้อ เฉินจีเค้นหัวเราะออกมาสองทีในวังหลวงมีแต่คนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างเช่นนี้มากมายคงต้องโทษซูหว่านที่โง่เขลาเกินไปเชื่อคนง่ายไปเสียหมด อยากเป็นคนดีงั้นหรือใครว่าทำดีแล้วได้ดีกันในวังนี้คนดีๆคงตายไปหมดแล้วเมื่อพูดจบเฉินจีก็อดไม่ได้ที่จะสะกิดเหยียนอวีนัวที่ใบหน้าหม่นหมองอวีนัวเอ่ย ช่วงนี้เจ้าชอบไปกับสวีปิงเย่อยู่บ่อยๆดูท่าทางนางให้ออกเล่าซูหว่านเป็นตัวอย่างให้คุณแล้วอย่างโง่ไปรับผิดแทนคนอื่นอย่างซูหว่านเชียว นางช่างโง่เขลาจริงๆโง่บรมจริงเชียว โง่เขลาหรือ แน่ละซูหว่านคือคนโง่เขลารับผิดแทนพี่น้องที่รักสุดท้ายยอมปล่อยกระทั่งคนที่ตนรัก แต่ทว่าคนอย่างสวีปิงเย่เล่าเหมาะสมแล้วงั้นหรือ ผู้ที่เดินหมากมักจะอ่านเกมไม่ออกแต่คนที่ยืนดูข้างๆจะอ่านเกมออกเสมอ เหยียนอวีโน่คือผู้ที่ยืนดูอยู่ข้างๆหมากกระดานนี้เป็นผู้ชมที่รู้บาปบุญคุณโทษและความเป็นธรรมและนางทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว สวีปิงเย่ นางไม่ลังเลที่จะพุ่งเข้าไปไปยืนต่อหน้าสวีปิงเย่และเฉินเฉิงเป่ย นางยกมือขึ้นและตบลงไปยังใบหน้าของสวีปิงเย่ ตบนี้ ข้าตบแทนให้ซูหว่าน ตั้งแต่เล็กจนโตเหยียนวี่เน่าไม่เคยลงมือกับใครมาก่อนยิ่งไม่เคยตบหน้าใครครั้งนี้นางโกรธมากจริงๆจึงได้ใจร้อนเช่นนี้และหลังจากที่ได้ตบหน้าของสวีปิงเย่ไปแล้วในใจที่แสนอัดอั้นของเหยียนอวีนั่วนั้นก็โล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ที่แท้การตบหน้าคนทำให้นางที่โมโหก็ทำให้สบายใจขึ้นไม่น้อย หนึ่งหมาชายหญิงเปรียบเปรยชายหญิงที่คบคู่สมสู่กันเหมือนสุนัข ช่อง Tam Jai To Day บทที่แปดสลับตัวคุณหนูไฮโซ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิ สิบสาม เหยียนอวีนั่ว สวีปิงเย่รู้สึกมึนงงที่ถูกตบเขาโดยไม่ทันตั้งตัว นางลูบหน้าแดงก่ำของตัวเองแววตาฉายประกายเยือกเย็นพี่วีนั่วพี่ทำอะไรหน้ามาตบข้าแทนพี่ซูหว่านด้วยเหตุใดกัน เห็นสวีปิงเย่ทำหน้าตาไม่รู้ร้อนรู้หนาวเช่นนั้นเหยียนอวีนั่วอดไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองดูเซินเฉิงเป่ยที่ยืนงงงวยอยู่ข้างๆท่านคือเซินเฉิงเป่ยสินะ ได้ฟังคำถามของเหยียนอวีนั่วเซินเฉิงเป่ยพยักหน้าเล็กน้อยที่จริงแล้วตอนที่เหยียนอวีนั่วเข้ามาตบสวีปิงเย่เซินเฉิงเป่ยจะเข้าไปหยุดยั้งแต่เมื่อเขาได้ยินนางพูดชื่อของซูหว่านเซินเฉิงเป่ยก็นิ่งอึ้งไป ไม่ได้ยื่นมือเข้าช่วย สวีปิงเย่ เมื่อเห็นเซินเฉิงเป่ยยืนยันตัวตนเหยียนอวีนั่วก็หันมามองสวีปิงเย่พี่เซินเป็นคู่มั่นของซูหว่าน เจ้ากับเขามาแอบพลอดรักกันลับๆล่อๆเจ้ายังมองหน้าซูหว่านติดอยู่อีกหรือ ข้ากับพี่เซินต่างเปิดเผยจะต้องกลัวอะไร หากพี่วี่นั่วคิดว่าไม่เหมาะสม ท่านก็ไปบอกพี่ซูหว่านได้ นางไม่ต้องการพี่เซินแล้ว ทำไมข้าจะคบกับพี่เซินไม่ได้ คำตอบของสวีปิงเย่กำกวมสองแง่สองง่ามเพื่อให้การรับรู้ของเหยียนอวีนั่วสับสน ฮือฮือ เมื่อได้ฟังนางว่าเช่นนั้นเหยียนอวีนั่วก็ยิ้มมาในที่สุดเมื่อครู่ที่นางจงใจถามไปเช่นนั้นไม่คิดว่าสวีปิงเย่จะกล้าตอบมาจริงๆใครบอกเจ้าว่าซูหว่านไม่ต้องการเซินเฉิงเป่ยเล่า เหยียนอวีนั่วนำจดหมายของซูหว่านที่อกออกมาหลังจากที่เจ้าไปหานางซูหว่านศูนย์ที่ฆ่าตัวตายที่ศาลจงเหรินไปแล้ว นี่คือจดหมายลาตายของนางสวีปิงเย่ เจ้ากล้าบอกเซินเฉิงเป่ยหรือไม่ว่าเจ้าพูดอะไรกับซูหว่านบ้างที่ศาลจงเหริน อะไรนะ ได้ยินว่าซูหว่านฆ่าตัวตายไปแล้วสวีปิงเย่รู้สึกคาดไม่ถึงเซินเฉิงเป่ยข้างๆรีบเดินรุดขึ้นมาด้านหน้า จับไหล่ของเหยียนอวีนั่วไว้แน่นเจ้าพูดจริงหรือซูหว่านนอเสี่ยวหวานเป็นยังไงบ้างช่วยชีวิตไว้ได้หรือไม่ ที่แท้ท่านยังรู้จักเป็นห่วงนางด้วยหรือ เหยียนอวีนั่วหันกลับไปมองมองเซินเฉิงเป่ยที่เห็นได้ชัดว่าถูกหลอกเสียเต็มประดาสวีปิงเย่บอกกับซูหว่านว่าท่านกับนางรักกันด้วยใจจริง ซูหว่านยอมถอยให้พวกทนและได้ตัดสินใจจบชีวิตเช่นนี้ ปิงเย่ ได้ยินคำพูดของเหยียนอวีนั่วดังนั้นเซินเฉิงเป่ยมองใบหน้าของสวีปิงเย่ด้วยสายตาเย็นชาคมกริบราวมีดที่นางพูดเป็นความจริงหรือเจ้าพูดเช่นนั้นกับซูหว่านจริงๆงั้นหรือ ข้าข้า สวีปิงเย่กระสับกระส่ายอยู่ระยะหนึ่งนางไม่รู้ว่าเหยียนอวีนั่วแท้จริงรู้มากแค่ไหนยิ่งไม่รู้ใหญ่ว่าจดหมายลาตายเขียนว่าอย่างไรบ้างเวลาสั้นๆอย่างนี้ยังต้องคิดคำพูดอธิบายให้ดีแถมยังต้องไม่ทำให้คนสงสัยอีกช่างเป็นเรื่องที่ยากเกินขีดสุดเสียจริง เซินเฉิงเป่ยเห็นปฏิกิริยาของสวีปิงเย่ก็นึกออกมิน่าเล่านางถึงโน้มน้าวไม่ยอมให้เขาไปเผชิญหน้ากับซูหว่านมาตลอด มิน่าเล่าเมื่อก่อนทุกครั้งที่มาส่งจดหมายให้เขา นางจะต้องจงใจถ่วงเวลาเฉยๆเพื่อสนทนากับตนเอง เซินเฉิงเป่ยนำเรื่องราวทั้งหมดประติดประต่อเข้าด้วยกันไม่นานก็เข้าใจแผนการเห็นแก่ตัวของสวีปิงเย่ อย่างที่คิดไว้ภายในวังหลวงนี้จะมีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกันได้อย่างไร เจ้ามันงูพิษ เซินเฉิงเป่ยมองสวีปิงเย่ด้วยสายตาเดือดดาลภายในแววตานอกจากความเกลียดชังยังมีความความขยะแขยงฝังลึกแต่ไหนแต่ไรเซินเฉิงเป่ยเป็นผู้มีความซื่อสัตย์อย่างมากปกติเขาก็เกลียดพวกคนที่ละโมบโลภมากคอยยุแยงใส่ไข่บัดนี้ได้มองเห็นธาตุแท้ของสวีปิงเย่แล้วจากนี้เซินเฉิงเป่ยไม่อาจมองนางเหมือนเดิมนับประสาอะไรกับความเห็นใจอันน้อยนิด เมื่อหันกลับไปเซินเฉิงเป่ยมองเหยียนอวีนั่วผู้มีสีหน้าเจ็บปวดรวดร้าวเช่นเดียวกันแม่นางเหยียนขอบคุณเจ้ามากที่นำความจริงมาบอกข้า ตอนนี้ซูหว่านเป็นอย่างไรบ้าง ซูหว่านถูกช่วยชีวิตกลับมาได้ พ้นขีดอันตรายแต่นางยังมีอาการมึนงง เรื่องอาการของซูหว่านไปเพ่ยเป็นผู้บอกเหยียนอวีนั่วเองอีกทั้งไปเพ่ยยังตวนใจดีเหยียนอวีนั่วอีกว่าศาลจงเหรินเกิดเรื่องเช่นนี้จะต้องนำทูลฝ่าบาทให้ทรงตัดสินพระทัย ดังนั้นตอนนี้ศาลจงเหรินได้ปฏิเสธการสืบสวนแล้วหากพวกเขาต้องการไปเยี่ยมซูหว่านก็ต้องรอให้ฝ่าบาทจัดการกับเรื่องนี้เสียก่อน เพราะได้เหยียนอวินัวมาได้ทันเวลาเซินเฉิงเป่ยจึงรอดพ้นจากถูกหลอกโดยสวีปิงเย่ไว้ได้เมื่อเรื่องราถึงว่าจุดจบเซินเฉิงเป่ยและเหยียนอวีนัวทยอยกันจากไปเหลือไว้เพียงสวีปิงเย่นอยู่ที่เดิมจ้องด้วยสายตาอาฆาตแค้นตามเงาของเหยียนอวีนัวที่กำลังจากไป เหยียนอวีนัวใยแมลงสาบแสไม่เข้าเรื่อง ข้าไม่อภัยให้เจ้าแน่ๆเจ้าไม่ให้ข้ามีความสุขข้าก็จะไม่ให้เจ้ามีความสุขเช่นกัน ในเมื่อพี่เซินรังเกียจข้าไปแล้วแล้วเจ้ามีสิทธิ์อะไรจะได้ครองรักกับหมอหลวงลู่อย่างเป็นสุขกัน สวีปิงเย่เป็นคนเช่นนี้เสมอมาไม่ว่าเจอกับเรื่องอะไรก็จะต้องเป็นความผิดของผู้อื่นนางไม่เคยโทษตัวเอง นางรู้แต่เพียงว่าหากนางไม่ได้อยู่อย่างเป็นสุข นางก็จะทำให้ทุกคนไม่อยู่อย่างเป็นสุข เหยียนอวีนัวเจ้าคอยดูละกัน ในก้นบึ้งหัวใจเปี่ยมไปด้วยความเครียดแค้นที่มีต่อเหยียนอวีนัวสวีปิงเย่หันหลังกลับช้าๆแต่ไม่ได้กลับกองพระภูษา นางเดินเนิบหน้าไปยังอีกสถานที่หนึ่งในวังหลังเพียงลำพัง ยามดึก ค่ำคืนอันหนาวเหน็บของฤดูหนาวลู่มู่สวินไม่ได้ถือตะเกียงไฟเขาเดินไปตามเส้นทางในความทรงจำของตนเองกระย่องกระแย่งมาจนถึงพื้นที่ว่างเปล่าข้างตำหนักแห่งหนึ่งที่วังหลัง รอบด้านไร้ผู้คนเสียงลมยามค่ำคืนโหยหวน ลู่มู่สวินจับเสื้อคลุมผ้าฝ้ายของตนไว้แน่นสายตาทอดมองรอบข้างไม่นานนักก็ปรากฏเงาเล็กๆขึ้นบนดวงตาของเขา เงานั้นเดินอย่างรีบร้อนอยู่ในความมืดมองไกลๆเห็นแค่เพียงรูปร่างเลือนลางเมื่อเดินเข้ามาใกล้เขาถึงได้พบว่าผู้นั้นปกคลุมอยู่ใต้เสื้อคลุมดำหนาทั่วทั้งตัว อวีนัว ลู่มู่สวินร้องเสียงเบาเงานั้นได้ยินเสียงของเขาเร่งฝีเท้าอย่างไม่รอช้าตามเสียงมายืนต่อหน้าลู่มู่สวิน อวีนัวเจ้า ลู่มู่สวินอยากจะถามเหยียนอวีนัวเหตุใดจึงนัดเขามายังที่แห่งนี้คนเบื้องหน้ากลับอยู่ๆถอดหมวกเสื้อคลุมออกสิ่งที่ปรากฏภายใต้หมวกคลุมกลับเป็นใบหน้าของอวีชิง เหยียนเหมยเหริน ลู่มู่สวินก้าวถอยหลังเล็กน้อยมองเหยียนอวีชิงอย่างประหลาดใจเหตุใดท่านถึง พี่สาวข้านัดข้ามาที่นี่น่าสิ เหยียนอวีชิงขณะนั้นเองก็มองลู่มู่สวินอย่างงงงวยทำไมถึงมีท่านแค่คนเดียวเล่าท่านหมอลู่พี่สาวข้าเล่า แย่แล้ว ลู่มู่สวินได้ฟังคำเหยียนอวีชิงดังนั้นก็สีหน้าถอดสี เหยียนอวีชิงก็คิดอะไรออกเช่นเดียวกันน่าเสียดายที่มันสายไปเสียแล้วแสงจากเปลวไฟส่องแสงให้ค่ำคืนมืดสนิทสว่างจ้าทหารอารักขากลุ่มใหญ่ถือคบเพลิงล้อมทั้งสองไว้ภายใต้การนำของวังอี้ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆวังอี้เป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือสวีปิงเย่ เดิมที่เหยียนอวีชิงผู้นี้ก็เป็นคนระมัดระวังมากผู้หนึ่งแต่ครั้งนี้ก็ยังตกหลุมพรางของสวีปิงเย่ทั้งหมดนี้เป็นเพราะสวีปิงเย่รู้จักพวกเขามากเกินไป นางปลอมลายมือของเหยียนอวีนั่วนัดลู่มู่สวินออกมา จากนั้นก็ส่งจดหมายหนึ่งฉบับให้เหยียนอวีชิงเรียกนางออกมายามวิกาลเพื่อปรึกษาเรื่องของซูหว่าน ตอนนี้เหยียนอวีชิงกำลังจินใจเห็นว่าเหยียนอวีนั่วในที่สุดก็ยอมเป็นฝ่ายนัดตนเองออกมาก่อน นางก็นึกว่าเหยียนอวีนั่วตัดสินใจยอมช่วยเหลือนางเหยียนอวีชิงจึงได้ไม่คลางแคลงสงสัยอันใดตกหลุมกับดักของสวีปิงเย่อย่างไร้การป้องกัน ดังนั้นแล้ว บางครั้งผู้ที่ทำร้ายเจ้ามากที่สุดไม่ใช่ศัตรูของเจ้าแต่อาจจะเป็นเพื่อนของเจ้าก็ได้ ยิ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดมากเท่าไหร่ยามลงมือก็ยิ่งเร็วแรงและแม่นยำขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ